นี่ครับผู้ชมครับหลายคนบอกโอ้โหนี่ขอส่วนบุญหรือเปล่านะครับแต่หลายคนก็เข้าใจมีความเห็นหลายแง่มุมครับคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับแน่นอนว่าเป็นประเพณีการแห่นาครอบโบสถ์นะครับเวลาบวชนาคเนี่ยบวชพระเนี่ยก็ต้องมีการแห่ที่สำคัญคือมีการโปรยทานนะครับตามต่างจังหวัดเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาจะมาวิ่งเก็บเงินเก็บทานกันในคลิปเมื่อสักครู่นี้ครับต้องบอกว่านาคไม่ต้องโปรยครับเพราะว่าไปล้วงเอาจาก กระสอบจากถุงเลยก็คือเหรียญโปรยทานนั่นเองครับจนนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันคลิปเมื่อสักครู่นี้หลายคนบอกว่าโอ้โหมันน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าแต่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าก็ถือว่าทำทานอยู่แล้วก็ให้เขาไปเถอะใกล้บุญเหมือนกันนะครับแต่พูดถึงความจริงมันก็น่าเกลียดหรือเปล่านะครับเพราะว่าคือเขาต้องโปรยแล้วคุณก็ไปเก็บสิแต่อันนี้คือ ใช้คำว่าดักปล้นพระหน้าโบสถ์ได้ไหมครับเนี่ยครับก็แน่นอนว่าคือแล้วแต่ประเพณีของแต่ละที่แต่ส่วนมากก็จะมีการโปรยทานถ้าตามต่างจังหวัดที่ผมเคยเห็นเนี่ยเขาก็จะโปรยลงมาเด็กๆชาวบ้านที่ไปร่วมงานเนี่ยไปร่วมแห่เนี่ย ก็จะเก็บกันที่พื้น แต่ก็มีแทบจะทุกที่ครับต้องบอกแบบนี้ดีกว่าที่ไปแต่อันนี้เห็นแล้วน่าเกลียดนะครับเพราะว่ามีการไปล้วงเอาเลยซึ่งแน่นอนว่าเจ้าภาพเขาลงคลิปนี้ใน TikTok นะแล้วบอกว่าโหเห็นแล้วก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะแต่อีกใจหนึ่งก็ถือว่าทำบุญทำทานนั่นแหละก็ได้บุญเหมือนกันนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงครับลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกัน